โดยปีนี้เอ่อได้ร่วมกับบางกอกไพรด์
โอ้โห
อ๋อบางกอกไพรด์ก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วยในปีนี้
ครับ บางกอกพลาย
ใช่เป็นผู้จัดระดับประเทศของประเทศไทย
ครับ อ๋อ
ใช่ก็จะลงพื้นที่มาแล้วก็มาดู คือจุดขายของเขมราฐคือเราอยากให้ทุกคน มาพักผ่อน
ครับ
และถ้าเห็นธงสีรุ้งแบบนี้ค่ะท่านรอง
ครับ
อยู่พื้นที่ที่ไหนอ่ะในความเป็นสากลคือที่นั่นคือพื้นที่ปลอดภัย
ครับ
สำหรับทุกเพศทุกวัย
อื
อ่าเราจึงเป็นจุดขายของการท่องเที่ยว
ม ครับ
ในระดับประเทศ ปีหน้าแน่นอนค่ะ เราอาจจะจัดยิ่งใหญ่แน่นอน ปีหน้าเราจะพยายาม
ปีนี้ก็ใหญ่เลยนะ
ทำให้นักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติ
อ๋อ
มาเพิ่มมากขึ้น
ครับครับ
เศรษฐกิจในเขมราฐเราจะได้มีการกระตุ้นเนาะในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นเอ่อนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติด้วย
ครับ ครับ อืมอื
อืมแล้วก็ที่เขมราฐเป็นพื้นที่จุดเดียวที่แตกต่างจากทุกจังหวัด
ม ครับ
เพราะเป็นคนในชุมชนเท่านั้น